โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์กับผมเจตคลึงลูกหนังนะครับย้ำว่าเรามีนัดกันทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงครับบิ๊กแมตช์จะเลือกเอาเกมคู่ใหญ่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของคลึงลูกหนังไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube ทางเพจชื่อภาษาไทยเดียวกันคลึงลูกหนังฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา VIP KLN ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ดูแล้วเกมใหญ่สุดลีกที่น่าสนใจสุดน่าจะไปที่เวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็เป็นนัดแรกของทั้ง 2 ทีมครับวัตฟอร์ดทีมที่เพิ่งจะตกชั้นลงไปครับจะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับวัตฟอร์ดเนี่ยจบรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วต้องหล่นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมา 5 นัดชนะแค่เกมเดียวครับกุนซือเนี่ยเป็นร็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับตัวหลักๆของวัตฟอร์ดชุดนี้ก็ยังยกมาจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วครับเกมรับอย่างเคลกแคทคาร์ดนะครับส่วนแนวรุกก็นำโดยอิสมาเอลาซาเอมิเอลเดนิสแล้วก็เชียร์เปโดรเหมือนเดิมเจอกับทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยได้เพลย์ออฟนะครับแต่ว่าไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบรองครับก็เลยทำให้อกหักไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับอุ่นเครื่องปรีซีซั่นมา 6 นัดชนะ 3 แพ้ 3 ครับตัวหลักๆก็จะเป็นซานเดอร์เบอร์เก้อิลิบองเอ็นดีอาเย่นะครับแล้วก็เลียมส์บรูสเตอร์ยืนเป็นกองหน้านะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปฤดูกาล 2019 ต่อ 20 ปรากฏว่าเสมอกันทั้ง 2 เกมนะครับบ้านวัตฟอร์ดจบ 0-0 ที่บ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจบ 1-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขาต้องยกให้วัตฟอร์ดเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆผมยังมองว่าวัตฟอร์ดเนี่ยยังมีกลิ่นอายชื่อชั้นของนักเตะพรีเมียร์ลีกทั้งทีมเหมือนกันนะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ฤดูกาลที่แล้วก็มาเร่งในช่วงท้ายซีซั่นนะครับจนได้เพลย์ออฟแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้เลื่อนชั้นครับแถมผู้เล่นเจ็บหลายคนด้วยนะครับทีมดาบคู่ในขณะที่วัตฟอร์ดค่อนข้างสมบูรณ์ครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่พลาดกับการเก็บ 3 แต้มครับคู่นี้เชียร์แตนอารวาสวัตฟอร์ดจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มให้เชียร์วัตฟอร์ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย